ขาว เฮ็ดหยังน่ะ อย่าไปหาเห็ดมันเด้ปล่อยมันออกมามันหิวน้ำ ไปหาอะไรเขา สบายดีพี่น้องเพิ่นยังขาว ไอ้นกไก่นามันมาหากินน้ำ นกกวัก บ้านข่อยก็เอิ้นทั้งนกกวักนกไก่นาแหละ แล่นกุตุ้ยกุตุ้ยเข้าไปในป่าไผ่ โอ้ยแน่ว่าที่เปิดน้ำน้ำไหลบ่บุ ไหลน่ะไหลอยู่ดอกแต่ว่าสิไหลค่อยไหลแห้ง โอ้ยสองสามมื้อแล้วบ่ได้รดน้ำต้นไม้ มันบ่แม่นว่าบ่มีน้ำดอกมันมันเมื่อยเมื่อย น้ำไหลอยู่เนี่ย ไหลบ่มันไหลบ่พอให้ได้ฉีดเอานะ ต้องหาแนวมาเกยโบ้ยเกยว่าซ่าน ลักษณะเป็นคำคำว่าเกยทำยังไงวะเนี่ย นี่แล้วก็เอาขันนี่เราเกยใส่โหลดเนี่ยเราบุ่มบุ่ม แล้วโยกไปด้วยที่นี่ ได้ยังกินครับพี่น้องแรกเนี่ย ข่อยก็หุงข้าวไว้แล้วล่ะ กินก็บักนั่นน่ะ บักขาวๆ สองปาก หนึ่งโต หนึ่งโตหนึ่งโตหรือเออเออเอาเอาทั้งตัวทั้งคนนะเหรอสองปาก ไม่ยากดอก ว่าแต่ขยันเฮ็ด เฮ็ดเช้าแล้วแลงเฮ็ดแลงแล้วเช้า โอ้ยนี่เว้ยไปข้างนอกก่อนดอกเว้ย เสียงรถอาดอาดอยู่พุ่นน่ะ เพิ่นบอกว่าให้ ให้เฮ็ดอีกคลิปยาว ข้อยว่าข้อยเคยเฮ็ดไปแล้วเดะคลิปยาวเทื่อหนึ่ง จักมันอยู่ไส โอ้ย ลืมอวยกล้องไปนำนี่ก็ได้ เฮ็ดของผู้เดียวเนาะมืออาชีพเนาะต้องเฮ็ดผู้เดียวได้แม่นบ่หมู่เจ้าว่า คำว่ามืออาชีพเราต้องตีความให้ออกของเพิ่น ถ่ายเอง พากย์เองเป็นพิธีกรเองกันซั่นน่ะ ต้องเฮ็ดให้ได้ตัดต่อเองเฮ็ดหยังเอง คำว่ามืออาชีพ ของเพิ่น มันต้องไปให้ได้ บ่ต้องไปง้อ เครื่องมืออิหยังเพิ่นหลายเพิ่นเอาเครื่องมือมาให้แล้วเครื่องมือตัดต่อเพิ่นก็มีมาให้ ว่าแต่เรานี่สิมีปัญญาเฮ็ดบ่ว่าซั้นเถาะ แต่ข้อยก็บ่ค่อยเป็นดอกหวา โทรศัพท์ข้อยก็ยังห่างห่าง เนี่ย อัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวก็เต็ม เต็มแล้วก็ ล้างถิ้มบัดทีนี้ เบิ่งพู้นน่ะกะเพราข้อยเขาว่าให้ทำสาวเฮ็ดจั่งใดทำสาวมันน่ะ สมัยก่อนเนี่ย ตั้งแต่สังแม่เพิ่นเก็บขายอยู่เด้ข้างบ้านเพิ่นเป็นร้านค้าอาหารตามสั่ง ห้าบาทสิบบาทพอได้เก็บขาย พอบ่ได้ขายเร็วก็ พอได้เก็บกินเก็บหยัง มีอยู่ต้นหนึ่งอยู่ข้างหม้องล้างถ้วยข้อยน่ะงามอยู่นะอันนั้นน่ะน้ำ เหี่ยใส่มัน ตะไคร้ก็พอได้กิน มึงพู้นน่ะปลามันม่วงข้อย งามบ่เจ้าว่า ข้อยโละทิ่มไปแล้วเด้ตั้งแต่หน้าแล้งพู้น ที่นี่มัน มีหัวน้อยๆติดอยู่มันก็เลยเกิดขึ้นมาอีกมันตายบ่เบิด มันมันตายบ่เบิดดอก โอ้ย หนีเด้อขาว กูอย่าไปเอาลากเด้กูเมื่อยอยู่ <laughs> เขาให้เฮ็ด challenge ข้อยว่าจะไปนั่งเฮ็ดฟอย ได้ฟอยอยู่ห้าคัน นั่งกุมเอาอยู่แต่ก็โทรศัพท์ คักบ่มึงวะ โอ้ยประเทศนี้ บ่ได้เวียกได้งาน ดากด้าน ตั้งแต่บ่ายฮอดตอนนี้ ได้ฟอยอยู่ห้าคันสมนางบ่วะ แหม่ แดดแมบแมบ ผักขี้เหล็กข่อย ต้นใหญ่เขากะ ตัดถิ่ม อันนี้ผักกระเดาน้อยข่อยเอาไว้เฮ็ดโฮมดอกหวะ ผักกระเดาน้อย พอดีเดิมที่มันมีไอ้ ต้นมะขามอยู่นี่ มันที่นี่เพิ่นว่ามันอยู่ใกล้บ้าน ไอ้มันอยู่มันที่มันเป็นน้ำสางห้างตรงนี้ที่เพิ่นที่นี่เพิ่นย้านมันล้มใส่บ้านก็เพิ่นก็เลยให้เอาออก ก็เลยได้ตัดถิ่มก็เลยบ่มีฮ่ม แดดส่องแมบแมบอยู่ประเทศนี้ ได้หยังกินกันหมู่เจ้า ข้อยก็คือเก่าหั่นล่ะ ทอดไข่ บ่ไข่กับปลากระป๋องอยู่ในกระบวนนี่แหละ แต่บัดที่นี่ หมูก็สิเน่าเด้บัดที่นี่ไอ้หมูอยู่ในตู้เย็นโอ้ยอีกาแหม อีกาหรือนกกระปูด สิแล้วให้บ่ล่ะไอ้ เกยน้ำหดสวนข่อยมื้อนี้ สวนน้อยๆเอาเจาะของข่อยโอ้ยน้ำกันละ ปกติของหน้านี่หน้าแล้ง มันก็พอได้อาบได้ใช้ บ่อึดบ่อยากดอกว่าน้ำบ้านข่อยนะเพียงแต่ว่าเออมัน เอาสายยางไปฉีดมัน มันบ่พอ มันไหลบ่แรงมันไอ้ฉีดมันฉีดได้อยู่ ฉีดไปฉีดมาปานใดสิแล้วล่ะตะเว็นตกดินก็ยังบ่แล้ว โอ้ย นั่นนั่นนั่นไปหาอะไรเขาบอกบอบมึงทังมึงนี่ พอเป็นกันนะน้องพวกมึงนี่ ยามนั้นก็ไปซื้อขนมร้านเขาโอ้ร้านค้า รถร้านค้าเพิ่นไปเฮ็ดงานอบตนำเปิดร้านค้าขายของนำ ให้พ่อให้แม่เพิ่นขาย เออ จะเบิ่งไอ้ข่อยมาตัดผักขาไว้ โป่งยอดเพราะเอาเจาะไอ้ใจพอได้ถอดใส่ไข่อยู่ได้ล่ะ ตัดไว้แล้วมันก็ต้องรดน้ำตลอดไปที่นี่ พยายามมันตายดับ โอ้ยว่าเพิ่นว่าเพิ่นตายดับเนาะเอาไว้ใส่แกงหน่อไม้ ข่อยปลูกไอ้นี่ไว้นี่บ่แม่นปลูกหรอกว่ามันเกิดเบี้ยมันขึ้นอยู่นี่ นี่ยายนางข่อย ออกเหลืองๆจังหน่อยนึงด้วย ออกเหลืองๆรดน้ำเอาไว้หน้าฝนก็ พอได้เก็บกินกับแกงหน่อไม้อยู่ดอกมั้ง ย่างไปย่างมาเริ่มเมื่อยซ้ำ เบิ่งเด้อผักปังแต่มีน้ำน่ะมันได้เก็บยอดอยู่เด้ผักปังข่อย โอ้เบิ่งเครือบวบข่อย คานเฮ็ดห่านให้มันเอามันขึ้นไว้อยู่กับปากบ่อนี่นะไอ้บ่อนี่ก็เป็นสมัยก่อนเนาะแต่ตั้งแต่แม่เพิ่นยังมีอยู่ ทางการเพิ่นเอามาแจก แจกให้เลี้ยงปลาดุก เพิ่นก็ไปขอเอามา ตอนนั้นข่อยก็เรียนอยู่กรุงเทพ กลับมามาซอยกันยกโอ้ยยกกันแทบบ่ขึ้น กลับมายังได้มาเบิ่งว่าเออ เคยเฮ็ดไว้ โอ้ย โอ้ยแปดนาทีก่อนแปดแปดนาทีแล้วตัวนี้ เอาแค่นี้ก่อนเด้อ ข่อยสิเกยน้ำใส่กกไม้ข่อยบ่แล้ว นี่ นั่นเห็นบ่บ้านเก่าข่อย เบิดบุญแม่ก็ ไปซั่นตั่ว ข่อยก็ได้รื้อมาเฮ็ดไว้อ้อเจาะนี่หน่อยหนึ่งเอื้อยข่อยเพิ่นเฮ็ดให้ พอได้อยู่พอได้อาศัย อืม เอาส่ำนี้ก่อนล่ะมันสิยาวโพด